สงครามเย็น คือสงครามทางจิตวิทยาที่เกิดมาจากความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมือง ระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย โดยผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์คือสหภาพโซเวียต ส่วนผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยคือสหรัฐอเมริกา สงครามเริ่มขึ้นในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และสิ้นสุดลงในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามเย็น เนื่องมาจากความหวาดระแวงซึ่งกันและกันของกลุ่มประเทศมหาอำนาจ อันเนื่องมาจากความแตกต่างของอุดมการณ์ทางการเมือง จึงเกิดการเผชิญหน้ากัน ทำให้เกิดความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ จึงทำให้เกิดสงครามตัวแทน โดยการสนับสนุนให้ประเทศอื่นทำสงครามแทนตน นำไปสู่ความขัดแย้งของภูมิภาคต่างๆของโลก เช่น สงครามเวียดนาม สงครามเกาหลี เป็นต้น
เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรประสบชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ปัญหาความขัดแย้งในฝ่ายสัมพันธมิตรจึงปรากฏเด่นชัดขึ้น คือ ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ยึดมั่นในลัทธิเสรีนิยม กับประเทศที่ยึดมั่นในลัทธิคอมมิวนิสต์ ประเทศที่ยึดมั่นในลัทธิเสรีนิยมและปกครองแบบเสรีประชาธิปไตยที่สำคัญได้แก่ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส นั้นมีความกลัวว่าลัทธิคอมมิวนิสต์จะแพร่ขยายอิทธิพลไปทั่วยุโรปและภูมิภาคอื่นของโลก และจะทำลายระบบทุนนิยม ซึ่งได้ร่วมมือกันสกัดกั้นการเผยแพร่การขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ สหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกับประเทศในยุโรปตะวันตก ก่อตั้งองค์กรระหว่างประเทศขึ้น ชื่อว่าองค์กรนาโต เพื่อเป็นองค์กรการร่วมมือการป้องกันการทางทหาร หากถูกรุกรานจากประเทศคอมมิวนิสต์ ทางด้านเอเชียได้ร่วมมือกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางประเทศได้จัดตั้งองค์กรระหว่างประเทศเพื่อร่วมมือกันป้องกันภัยการรุกรานจากภายนอกองค์กรดังกล่าว เรียกว่าองค์กรสนธิสัญญาป้องกันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามเกาหลี เป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็นระหว่างประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่มีประเทศสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำ ในระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์ในเกาหลีที่ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตและได้ยกกำลังรุกล้ำเส้นขนานที่ สามสิบแปด ซึ่งเป็นเส้นกั้นพรมแดนของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยใช้เวลาเพียง สาม วัน เกาหลีเหนือก็สามารถบุกยึดกรุงโซลของเกาหลีใต้ได้ เนื่องจากมีกำลังมากกว่าและมีความเชี่ยวชาญทางการทหารมากกว่า และได้รับการไกล่เกลี่ยในที่สุดก็มีการตกลงเจรจาสงบศึกขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบสาม
ผลกระทบจากเหตุการณ์สงครามเกาหลีทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ปัญหาเด็กกำพร้าและปัญหาความยากจน สงครามเวียดนามเกิดขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ซึ่งแบ่งเป็นสองระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นช่วงที่เวียดนามต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง นำโดยโฮจิมินห์ เพราะฝรั่งเศสพยายามกลับเข้ามายังเวียดนามอีกครั้ง เนื่องจากมีการรบที่แตกหัก เกิดขึ้นที่เมืองเดียนเบียนฟู ตอนเหนือของเวียดนาม โดยฝ่ายเวียดนามเป็นผู้ชนะสงคราม แต่มหาอำนาจได้ประชุมกันแล้ว จึงมีมติให้แยกเวียดนามเป็นสองส่วน คือ เวียดนามเหนือซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ และเวียดนามใต้ซึ่งเป็นประชาธิปไตย ระยะที่สอง ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นการต่อสู้กันระหว่างเวียดนามเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียต และเวียดนามใต้ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ในที่สุดเวียดนามเหนือเป็นฝ่ายชนะสงคราม เนื่องจากสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากเวียดนามใต้ ในที่สุดสงครามก็ได้ยุติลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
การสิ้นสุดของสงครามเย็นเกิดในสมัยที่มิคาอิล กอร์บาชอฟ เป็นประธานาธิบดีที่เป็นผู้นำสหภาพโซเวียต ได้ทำการปฏิรูปการเมืองในทุกด้าน โดยใช้นโยบายปราบปิดมาบริหารประเทศ โดยพยายามให้สหภาพโซเวียตเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยการเปิดเสรีทางการเมือง และไม่เข้าไปแทรกแซงภายในของประเทศอื่นทางยุโรปตะวันออก ส่งผลต่ออดีตสหภาพโซเวียตคือทำให้ประเทศต่างๆที่เคยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตประกาศตนเป็นเอกราช ทำให้รัฐอื่นๆ ก็เริ่มแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียตในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และมิคาอิล กอร์บาชอฟก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งถือเป็นการล่มสลายและสิ้นสุดสหภาพโซเวียตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา